อ่ะหลิงหลิงหันหลังหันหลังก่อนหันหลังให้ออมก่อนอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาไปให้
โน่นอ่ะ
ดูภาพ
เดี๋ยวหันหลังไปก่อนนะอย่าพี่หลิงอย่าเพิ่งดู
โอเคครับ
อ่า
หน้าจอนะ
ออมออมโชว์ไปอย่างนั้นอะจออยู่ข้างหน้าตรงนี้เลย
เขาอยากดูจอ
เฮ้ย อ๋อโอเคไม่ได้ดูเมื่อกี้
อ่ะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอเค
โอเคนะ
พร้อมค่ะ
อ่ะออมใบออมใบหลิงวาด
แล้วหลิงเห็นอันนี้ได้ไหม
เห็นได้หลิงเห็นได้
เขาจับไมค์ อืม อืมมีสี่ขา ขนยาวสีเหลือง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
มีสี่ขาขนยาว
หนึ่งสองสาม
มีหาง มีตัวด้วยตัวตัวตัวก่อนแล้วค่อยหาง
ตัวก่อนตัวเป็นยังไงบ้าง
กลมกลมอ้วนอ้วนหลังใหญ่
กลมอ้วนอ้วน หลังเดี๋ยวนะหัวอยู่ไหน
ๆหัวอยู่นี่หัวอยู่นี่
หัวอยู่นี่
หูยาวด้วยหูยาวหูยาว
เออ
เออเออมาถูกทางละหูยาว หูยาวนะ เออนี่อีกหูหนึ่งด้วยอีกหูหนึ่ง อ่ะอ่ะโทษโทษ แล้วก็ปากเป็นเลขสามหงาย
ปากเป็นเลขสามหงาย
อืม
ดับเบิลยู
อืมตาสองข้าง
ตาสองข้าง
อืม ตาตี่ลืมบอก
อาสี่
ตาตีอ่ะไม่ไม่ไม่ทันอ่ะ
ตาตี่ ไม่เป็นไรงั้นมาวาดตัวต่อกันมาวาดตัวอ่ะ
โอ้หลิงวาดแกะเหรอลูก
แล้วหางอยู่ไหน
หางหางขึ้นหางขึ้นขนยาว
หางขึ้นขนยาว
โอ้หลิงวาดแกะ ตัวเบลเลอร์เลย
เออวาดตูดด้วยวาดตูด
เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เซ็นด้วยเซ็นด้วยอันนี้ฝีมือใครฝีมือใครเสร็จเราเป็นจิตรกรเราต้องเซ็นก่อนแบบจิตรกร
ขอเรียกเอ่ออยากตั้งชื่อศิลปะงานนี้ว่าอะไรดีครับ
ห้ามแกะอ่าน อ่ะจิตรกร จิตรกรเชิญเชิญค่ะจิตรกรอ่ะใหม่คุณคุณช่วย present ผลงานคุณหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จากที่คุณคุณออม
แข็งแรงไปปะ
คุณออมเขาได้อธิบายเอาไว้ คุณคุณออมอธิบายเอาไว้ว่า
ขนสีเหลือง
มีสี่ขา มีสี่ขา
มีสีขา มีหูยาวๆขนสีเหลืองยาว
หลังใหญ่
หนังใหญ่
ๆมีหางด้วย
ๆใช่
อ่า
โห เหมือนแกะ
ใครอ่ะหมูแกะ
เหมือนแกะเดี๋ยวเราดูเฉลยเลยไหม ดูเฉลยเลยไหม
<laughs>
เดาเดาเดาตัวอะไรเดา
อ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น หมาไหม
เฮ้ อันเนี้ย before
หมาอะไรหมาอะไรหมาหมาหมาอะไรหมาอะไรหมาอะไร
หมาที่ถูกพ่อแม่หลิงเลี้ยงดูก็จะเป็นประมาณนี้
อ่ะชื่ออะไรล่ะที่พ่อแม่พี่หลิงดูอ่ะชื่ออะไร
ชาชิวกับเต้าหู้อ่ะ
ถูกต้อง
before and after
เหมือนกันมากๆเลยค่ะ
ตอนเนี้ยอันเนี้ย ตอนอยู่กับพ่อแม่ที่ถูกพ่อแม่หลิงเลี้ยงดูมาอย่างดี
ทำไงดีอ่ะ
อันเนี้ย ตอนมาอยู่กับหลิงหลิง
โอ้โนวะวาดลิ้นให้มันนิดหน่อย ไม่เหมือน
ไม่มีลิ้นก็น่ารักอะ อ่ะ อันนี้ฝีมือหลิงหลิง
เย้
อ่ะ ต่อไป
เฮ้ยเหมือนขึ้นนิดหน่อย
จมูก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 
พอเถอะ
เฮ้ย คือวาดจมูกอ่ะ
เอ้ยเป็นหมาแล้วค่ะ
เหมือนอยู่ โอเค ตา น้องออมละ
อ่ะตอนน้องออมน้องออมปิดตา
น้องออมวาด